สามสิ่งที่คุณจะทำ YouTube ได้อย่างยั่งยืน สวัสดีครับ ผมป๊อกนะครับจากช่องป๊อกต้องปังนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าแก่นในการทำ YouTube เนี่ยครับมันมีอะไรบ้างนะครับ มีแต่คนเคยบอกนะว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับแก่นของการทำ YouTube มันมีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ผมจะบอก สาม สิ่งนะครับที่เป็นแก่นของการทำ YouTube เลยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับทำแบบไหน แล้วแถมยังทำได้อย่างยั่งยืนนะครับสำหรับใครที่พร้อมไปชมกันแล้วก็ไปชมกันเลยไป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 ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำ YouTube นะครับมันไม่ได้สิ่งที่ง่ายนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นเหมือนนักกีฬานะครับ เราก็เป็นนักกีฬาวิ่งมาราธอนแหละครับ คุณอาจจะทำคลิปในช่วงแรกแล้วแบบโอ้โหวิ่งเร็วมากเลย แต่ในเชิงระยะยาวแล้ว คุณแพ้กว่าคนที่เขาทำได้นานกว่านะครับ รวมถึงความสม่ำเสมอเขาได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นผมจะมาบอกเลยนะครับว่า สาม สิ่งที่พูดนี่คือ สาม ซี นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สาม ซี เนี่ยมีอะไรบ้างนะ โดยอย่างแรกที่เราจะบอกก็คือ หนึ่ง คอนเทนต์หรือเนื้อหานะครับ แน่นอนครับ คุณอาจจะได้ยินเคยได้ยินมาว่าคอนเทนต์เนี่ย is a king ใช่ไหมครับ มันถูกนะครับ เพราะคอนเทนต์เนี่ยยังไงก็คือเนื้อหาที่ดีเนี่ยมันคือที่สุดแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกต่อก็คือว่า YouTube เขามีการคิดค่าอยู่หนึ่งค่านะครับ ว่าคอนเทนต์คุณดีไม่ดีคืออะไรนะครับ คือการที่มีคนคลิกเข้าไปดูชมคลิปคุณแล้วนะครับ เวลาเฉลี่ยของคลิปคุณเนี่ยมันเกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าคลิปคุณต่ำกว่านั้นนะครับ YouTube เขาจะตีความได้ว่าคลิปคุณเนี่ยครับมีปัญหานะครับ เป็นคลิปที่ไม่ได้มีคุณภาพมากพอที่จะส่งมอบให้กับคนดูที่ดูนะครับ รวมถึงวิธีการนำเสนอของคุณ การอินโฟกราฟิกทุกอย่าง ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งในสิ่งในนั้นนะครับ ในการนำเสนอเนาะ แล้วคุณก็อาจจะสงสัยนะครับว่าการที่เราจะทำคอนเทนต์ได้ดีเนี่ย เราควรทำเนื้อหาแบบไหนใช่ไหมครับ ผมบอกคุณฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ การทำเนื้อหาที่ได้ดีโดยธรรมชาติ คือเป็นสิ่งที่เราสนใจนะครับ อาทิเช่น ผมเป็นคนนะครับชอบศึกษาวิธีอัลกอริทึมหรือกลไกการทำงานของ YouTube Google Facebook นะครับ รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย ดังนั้นเนี่ยผมเลยชอบเลยทำช่องนี้เกิดขึ้นมานะครับทำเพราะว่าเราชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราชอบอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเล่าได้เป็นแบบตลอดเวลานะครับ แล้วเราก็รู้จริงด้วย แล้วเล่าแล้วเล่าเป็นในแบบของเราด้วยนะครับทำให้คอนเทนต์เนี่ยมันมีคุณภาพนะครับ เพราะเราศึกษาอย่างจริง ดีกว่าถ้าคุณคิดว่าเอ้ยมันทำแล้วมันได้เงิน ถ้าคุณเอาเงินไปที่ตั้งนะครับ คุณจะหมดพลังไปเองโดยธรรมชาตินะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการทำคอนเทนต์นะ นั่นก็คือทำจากสิ่งที่คุณชอบก่อนนะครับ สมมุติว่าคุณชอบทำอาหารเนาะ คุณชอบทำอาหารเนี่ย แน่นอนครับอาหารมันกว้างใช่ไหมครับมันกว้างมากที่คุณจะทำนะคุณจะเล่าได้หมดเลยนะครับคุณสามารถเล่าได้หลายๆอย่างเลยนะครับว่าทำปลาตัวนี้ทำเมนูไหนได้บ้าง เมนูนี้ทำจากอะไรได้บ้างมีเทคนิคอะไรแบบไหนนะครับคุณก็ได้เรียนรู้ไปอะไรไปกับมันด้วยนะครับ นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นสิ่งแรกนะครับก็คือเนื้อหาเนื้อหาเนี่ยความสำคัญที่ผมอยากจะชี้แจงคือทำให้มันดีนะครับรวมถึงทำในสิ่งที่คุณสนใจและชอบนะครับเพราะคุณจะทำมันได้อย่างต่อเนื่องและจะไม่เบื่อมันเลยนะครับ นั่นแหละครับคือข้อแรก C แรกคือคอนเทนต์นั่นเอง C ที่สองนะครับ consistency หรือความสม่ำเสมอนะครับ นอกเหนือจากเนื้อหาที่คุณดีหรือคอนเทนต์ที่คุณดีแล้วเนี่ยครับแต่ถ้าคุณไม่มีความสม่ำเสมอนะครับเรียกได้ว่าคุณตกม้าตายไปเลยนะเพราะว่าอย่างนี้ครับ YouTube เนี่ยเขามีแนวคิดว่าทำไงก็ได้ครับที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มเขามากที่สุดถูกไหม แต่คุณลืมไปครับว่าจริงๆแล้วพอ YouTube นะครับเลือกให้คนเนี่ยครับอยู่ในแพลตฟอร์มเขานานที่สุดนะครับดังนั้นนะครับนอกจากเนื้อหาที่ดีเนี่ยเขายังเลือกคนที่มีความสม่ำเสมอมากกว่าเพราะ มีโอกาสสูงนะครับที่จะให้มีแฟนคลับหรือคนดูที่ติดตามคนที่ลงอย่างสม่ำเสมอมากกว่านะครับไม่ใช่ one hit wonder ที่แบบคลิปเดียวเกิดแล้วหายไปเลยนะครับนั่นแหละครับ ผมขอเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งง่ายๆอย่างนี้นะครับให้คุณเข้าใจง่ายนะครับสมมุตินะครับ อ่า YouTube เนี่ยเปรียบเทียบเป็นโค้ชนักกีฬานะครับแล้วคนทำยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นนักกีฬานะครับถ้านักกีฬาคนไหนนะครับมีพรสวรรค์ แต่ขาดการฝึกซ้อม อย่างสม่ำเสมอ กับนักกีฬานะครับที่มีพรสวรรค์อาจจะเท่ากันหรือน้อยกว่าแต่มีความเสมอสม่ำเสมอและขยันซ้อมครับแน่นอนนะถ้าคุณเป็นโค้ชคุณเลือกใคร คุณเลือก คนที่มีความมีวินัยและก็ความสม่ำเสมอหรือขยันซ้อมมากกว่านะครับเพราะเขาจะเก่งขึ้นตลอดเวลารวมถึง YouTube เนี่ยครับถ้าเป็นโค้ชเนี่ยครับเขาก็จะมองว่าถ้ามีโอกาสการแข่งขันในการแข่งขันแมตช์ต่อไปเนี่ยเขาจะส่งนักกีฬาไหนไปก่อน แน่นอนครับเขาต้องส่งคนขยัน ไปก่อนถูกไหมคนมีวินัยไปก่อนไม่ใช่คนมีพรสวรรค์ไปก่อนนะครับฉันใดฉันนั้นครับเหมือนกันเลยนะครับดังนั้นนอกจากคุณมีคอนเทนต์ที่ดีแล้วเนื้อหาที่ดีแล้วคุณต้องมีความสม่ำเสมอนะครับผมขออาจเสริมนิดนึงว่าความสม่ำเสมอเนี่ย มันตอบได้ยากนะครับว่าคุณจะทำ อาทิตย์หนึ่งกี่คลิปหรือเดือนเดือนหนึ่งกี่คลิปผมบอกคุณง่ายๆอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าในช่วงแรกที่คุณทำนะครับคุณทำไปเลยครับคุณทำเท่าไหร่ทำไปเลยครับคลิปแรกที่คุณทำอะครับผ่านไปหกเดือนน่ะ ถ้าคุณเดินคุณมองกลับมาคลิปแรกที่คุณทำที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดนะครับในตอนนั้นที่คุณทำได้เนี่ย มันจะห่วยเสมอนะครับแล้วคุณจะมานั่งขำตัวเองว่าเฮ้ยกูทำได้แค่นี้เองเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญคือให้คุณเรียนรู้นะครับระบบความคิดระบบการทำคลิปให้มันดีไปด้วยกันนะครับเนื้อหาคุณก็จะดีขึ้นรวมถึงความสม่ำเสมอคุณก็จะดีขึ้นนะครับทำให้ผู้ชมเองอ่ะเขาก็รู้นะครับว่าคุณจะลงวันไหนชั่วโมงไหนเวลาไหนนะครับนั่นแหละครับก็คือข้อสองความสม่ำเสมอนั่นเอ ง C สุดท้ายนะครับ C ที่สามคือ Community นะครับ Community เนี่ยถามว่ามีความสำคัญยังไงนะ Community นอกจากที่เราทำคอนเทนต์ที่ดีแล้ว เนื้อหาที่ดีแถมยังมีความสม่ำเสมออีก แต่คุณจะไม่ได้เลยเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มี community หรือชุมชน หรือเป็นแฟนคลับที่รักคุณนะครับ ง่ายๆคือคุณคุณต้องสร้างสิ่งสุดท้ายก็คือชุมชนหรือแฟนคลับคุณที่มีความเหนียวแน่นและชอบคุณในเนื้อหาของคุณ โดยคุณอาจจะทำโดยการใช้คุณเปิด ไลน์ แอดของคุณก็ได้ หรือ Community ใน YouTube ก็ได้นะครับ รวมถึง Facebook Group นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัว YouTube เองเนี่ยเขาจะส่งให้กับคนกลุ่มนี้ให้ดูก่อนนะครับ หรือคน Subscribe ของเราเนี่ยให้ดูก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นด่านหน้าด่านหน้าสุดว่าคอนเทนต์ที่เนื้อหาส่งไปเนี่ยมันดีจริงไหม ถ้ามันถ้าคนกลุ่มนี้ดูเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในคลิปเนี่ยครับ YouTube ก็จะตีความเลยว่า โอ้ เนื้อหาคุณดี ดังนั้นหน้าที่ของคุณคือคุณควรจะต้องปฏิสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้นะครับ คุณสามารถถาม คุณอาจจะทำ Facebook Group หรือ ไลน์ แอดเขาสามารถถามตอบคุณได้นะครับ เป็นการสื่อสารสองทางนะครับ แถมเขาก็จะรู้สึกว่าเรานะครับมีตัวตนสามารถเข้าถึงได้นะครับ อย่างที่ผมทำตัวป๊อกต้องปังนะครับ ทุกคนที่เม้นผมผมก็จะตอบทุกครั้งนะครับ รวมถึงผมก็จะบอกว่าผมมีแฟนเพจหรือผมมีอะไรนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องสร้างแฟนคลับหรือฐานชุมชนของคุณนะครับ ที่รักคุณรวมถึงชอบในเนื้อหาของคุณเองนะครับ เป็น C สุดท้ายนะที่คุณจะต้องทำนะสำหรับยูทูบเบอร์ท่านไหนหรือท่านไหนที่กำลังจะเป็น YouTube หรือเป็นแล้วนะครับ มีข้อมูลอะไรมาแนะนำเราที่เรานอกเหนือจากสามสิ่งสามหรือ สาม C เนี่ยนะครับ ก็บอกเราได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งผมก็ตกหล่นอะไรไปหรือไอเดียอย่างหลายๆอย่างเนี่ยก็ขาดหายไปเนาะก็บอกเราได้นะครับ ส่วนถ้าใครชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราหน่อยนะครับ ไม่ชอบก็บอกเราได้ ชอบก็บอกเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับสามสิ่งนี้ก็คือ สาม C เนี่ยผมขอสรุปง่ายๆก็คือ หนึ่ง คือเนื้อหานะครับ C ที่ C แรกนะครับ C ที่สองคือ สอง consistency หรือความสม่ำเสมอนะครับ สาม สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกคือ community นะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้คนกลุ่มนี้นะครับ ที่เป็นกลุ่มฐานที่รักเราเนี่ยเป็นแฟนคลับเรานะครับ เขาจะดูแลเราแล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้เขาดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ของต้องเราขอลาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะสวัสดีครับ เจอกันอาทิตย์หน้านะ บ๊ายบาย